สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนมาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาบ้านน้องกันดาเนาะพี่น้องเนาะเฮามี ข่าวดีสิมาเซอร์ไพรส์นาง บ่ฮู้ว่านางไปไส นางอยู่ในเฮือนบ่เนาะ เฮาเข้าไปเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง บ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยังงงงงอยู่ใน เฮ็ดหยังน้องกันดา
ล้างถ้วย สบายดีป่าลุง
ปาดยามมื้อแลงมาเพิ่นก็สิล้างถ้วยล้างบวงเนาะพี่น้องเนาะ ล้างไว้ไหมมีแนวของขวัญสิให้ <laughs> แสงแดดมันสะท้อนเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเห็นมันมืด ล้างถ้วยล้างบวง เพิ่นฮู้หน้าที่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ยามแลงมาก็นึ่งข้าวล้างถ้วย แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ยังให้ยายเฮ็ดเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดยังบ่เป็น นี่คือชีวิตประจำวันของนางเนาะพี่น้อง ล้างถ้วยล้างจาน ให้เพิ่นล้างถ้วยซะก่อนจึงสิเซอร์ไพรส์เพิ่น ยิ้มแป้นเลย เพิ่นอยู่กับตากับยายเนาะ แม่เพิ่นกา ไปปลูกข้าวโพดพี่น้องเอ้ย ปลูกข้าวโพดปลูกฟักทองอยู่บ้านบ้านแม่ย่าเนาะพ่อใหม่ของน้องกันดา จากมื้อสะปิ่นสิไป เล่นน้ำเพิ่นอยู่สิพากันดาไปเล่นน้ำแม่ สิไปเบิ่งสวนข้าวโพดเพิ่นเพิ่นว่างามงามว่าซั่นพี่น้อง แต่เฮาก็ยัง บ่ได้ไปจักเทื่อ บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ยแต่ว่างๆก็สิพาน้องกันดาไปไปเล่นน้ำแม่เนาะ กะหมู่บ้านกะ ไกลกันเติบพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านอันสะปิ่นกับบ้านอันแม่น้องกันดา คือว่าเป็นหยังคือบ่มาปลูกอยู่พี่คือแบบว่า ที่มันบ่ค่อยอัน ดินบ่ค่อยงามหั้นนะพี่น้อง ทางนั้นน่ะน้ำก็หลายสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย อีกสองสองสามเดือนก็คือสิเก็บเกี่ยวเบิดพี่น้องพวกข้าวโพดพวกฟักทองเนาะเพราะตอนนี้ก็ เริ่มโตเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังบ่ทันเก็บขายพี่น้อง เด็กบ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยามแลงยามอันนั้นก็ ล้างถ้วยล้างบวง แต่ตอนกลางวันก็เพิ่นก็ เลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าควายนั้นบ่ได้ปล่อย เพอคันปล่อยมันสิไปเด้พี่น้องไปแล้วมันสิบ่มา เพราะว่าเลี้ยงเบิดแล้งเบิดฝน แต่งัวน่ะปล่อยพี่น้อง น้องกันดาฮู้อยู่บ่ปานป้าสิเซอร์ไพรส์หยัง <laughs> เพิ่นบ่ฮู้เนาะเฮาบ่ต้องบอกเพิ่นพี่น้อง จะให้เพิ่น ให้เพิ่นอันตื่นเต้นอยู่ในใจเพิ่น เรียบร้อยเนาะ หลังจากที่เพิ่นล้างถ้วยแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิมาเกลือเป็ดเกลือไก่ ป้าทีโท เป็ดไก่คือหลายแท้กันดา เป็ดอยู่ต่างหากไก่อยู่ต่างหากบ่ เกลือคนละบ่อนเนาะพี่น้องเนาะไก่อันนี้ ไก่เพิ่นก็ไล่ตัวเติบเนาะ ชีวิตประจำวัน เป็ดกับตัวใหญ่อีหลี คือบ่ได้เกลืออยู่นอกเป็ดเกลืออยู่ในบ่
เกลืออยู่ในก็มีอยู่นอกก็มี
เกลือเอาหยังเกลืออัน
ข้าวเปลือก
เอาข้าวเปลือกบ่ อืมใช่ข้าวเปลือกได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่หัวอาหารได้ เกลืออยู่นอกนำ ไก่ก็มากินนำ เออกินนั่นนี่พี่น้อง เอาข้าวเปลือกใส่กับน้ำ โอ้เป็ดเราบ่มีตัวขาวเนาะมีแต่ดำเนาะ บ่มีเป็ดขาว นี่คือ กินคนละบอดเลยไก่ก็ยังมักน้ำกินได้ ใส่อีกบ่ฮะ โอ้ ไก่ก็มากินน้ำเป็ด เพิ่นบ่ได้ใส่หัวอาหารนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่ ข้าวเปลือกผสมกับน้ำเกลือแบบนี้ทุกวันบอกกัน
แม่
ตอนเช้าได้เกลืออยู่
ตอนเช้าแม่ใหญ่เลาเกลือ
ตอนเช้าแม่ใหญ่เกลือ ตอนแลงกันดาเกลือ เกลือสองเวลาบ่มื้อหนึ่ง
แม่น สองเวลา
เช้าแลงเนาะ เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วแล้วปะไปหลับ รางวัล <laughs> รางวัลคนขยันเนาะ ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วจักสิจักป้าสิเสื้อผ้าอีหยังเนาะ ยิ้มแป้นเลยเด้ เนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ได้รับข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะ จากคุณแม่ ทางเมืองนอก เพิ่นฝากเงินมาให้ สาวปิ่นกับน้องกันดาเนาะ เป็นจำนวนเงิน สามพันบาท แต่ว่าเฮา เฮาอันฝากลงหม่องที่เขารับโอนเนาะพี่น้องเนาะ กะสามพันบาทนี่เขาเอาไปอยู่เก้าสิบบาทพี่น้องก็เหลือสองพัน เก้าร้อยสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ สิบบาทเพิ่นทอนเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องสามพัน นี่ก็เฮาก็สิมามอบให้น้องการนี่ หนึ่งพันบาทแล้วก็ คุณแม่บอกว่าให้ เลี้ยงหมูกระทะเด็กๆหนึ่งพันบาทเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมามอบให้น้องกันดา
ขอบคุณคุณแม่ ใจดีที่ฝากเงินมาให้น้องกานดา ขอให้คุณแม่ ขอให้คุณแม่ อั่น
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย เดี๋ยวสาวปิ่นก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อเนาะที่เมตตา สาวปิ่นกับน้องกันดาเนาะก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อยู่เป็นหล่มโพหล่มไทรให้ลูกหลานเนาะ ก็บ่มีหยังหลายที่ ก็มีแต่คำขอบคุณแล้วก็คำอวยพรเนาะ คุณแม่ให้มาสามพันก็ให้ไป หลายๆเท่าเลยเนาะให้ขอให้กลับไปหลายๆเท่า กะน้องกันดากันเพิ่นดีใจหลาย <laughs> เป็นในความรู้สึก
ดีใจ
บ่เคยเจอแบบนี้เนาะ
แม่
เพิ่นก็บ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะมีผู้ใหญ่ใจดี ก็เคยเห็นแต่หมู่เพื่อนเพิ่นเพิ่นว่า แต่ก็มาเจอเพิ่นแล้วเพิ่น
เว้าบ่ออก
ตื่นตัน <laughs> ว่าบ่ออกดีใจแฮงบ่
โดย
เงินตรงนี้สิเอาเอาไปเฮ็ดหยัง บ่ฮู้เพิ่นว่า ให้ยายเก็บไปให้เนาะ
แม่น
ให้ยายเก็บไปให้แบบว่า มีแนวจำเป็นกะก็ค่อยบอกยายนะพี่น้อง นางก็ ยังบ่ได้ซื้อยังเป็นดอกมีแต่ให้ยายซื้อให้ ใช้เงินก็ยังบ่เป็น นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันเพิ่น เฮาเห็นเฮาก็สงสารเนาะเพราะว่า อันเฮากับน้องกันดานี่ เป็นญาติ ญาติเอ่อใกล้ๆเลยได้พี่น้องเอ้ย คือแม่ แม่ของอัน น้องกันดากับเป็นน้องสาวสปินเนาะแต่ว่าเป็นลูกอา จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องคือแบบว่า พ่อของสาวปิ่นน่ะเป็นอ้ายยายน้องกันดา ก็เป็นญาติกันแหละ แบบมีหยังกะ แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย เด็กบ้านนอกกะบ่ได้เรียนหนังสือเนาะพี่น้อง เรียนมาฮอดแต่มสองบ่
แม่น
แล้วก็ออกเนาะออกมาอยู่ ปลูกผักปลูกหญ้ากับยายยามมื้อเช้าก็หดผักซอยยาย ยามกลางเว้นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำๆมากะหนึ่งข้าวล้างถ้วยเนาะชีวิตประจำวัน กะสำหรับคลิปนี้กะ ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดี